สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะอันนี้พัสดุเราแกะแล้วแต่เรายังไม่แกะข้างในดูนะ พัสดุเพิ่งมาส่งค่ะนะคะ เป็นสกุชชี่ อ่ะ แล้วก็อะไรเป็นของแถมเหรอ
To
เป็นสกุชชี่
be
อุ้ยนี่เราอยากได้มากเลย เป็นบัตรว่ายน้ำของสโมสรราชรถ ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรต้องขอโทษนะคะ พี่สาวเรา ซ้อมร้องเพลงอยู่ห้องข้างๆนะคะ อยากได้มาก เดี๋ยวเราไปดูสกุชชี่กันเลย อันแรกจะเป็นหน้าคนแบบนี้ เราจะไม่ให้เสียเวลา อันที่สอง อันที่สี่ค่ะ อันที่ห้า อันที่หก อันที่เจ็ด ก็อันนี้เป็นสกุชชี่ของเราเมื่อกี้ไม่ขอโทษนะ อันที่แปด อันที่เก้า ก็อันที่10นะคะ อันที่10เยอะมากเลยเราสั่งมาเนี่ย อันที่11
บอกดิซื้ออะไรเยอะแยะ
อันที่ 12
ซื้ออะไรเยอะแยะเนี่ย
อันที่ 13ตังหนูอย่ายุ่ง อันที่14
พี่น้องคู่นี้เขาจะ vs กันแล้วครับ
ดูนะ
อันที่ 15
นี่ ทั้งแกะคุณเธอทั้งแกะนางนี่
อันที่16อันที่17แล้วก็อันที่18นะคะ อันที่19นี้เราชอบมากเลยมันน่ารักมากเลยนะคะ เป็นดัดฟันด้วย
ไม่คุณน่ารักทุกอันแหละ
9
สำหรับคุณคุณน่ารักทุกอันแหละ
20อันนี้เราก็ชอบมันน่ารักมันนิ่มด้วย
แต่คุณชอบทุกอันแหละ
อันนี้อันที่
โอ้ยไม่เอาสกูชี่บอก
21อ่ะ
เฮ้ยนี่2 นาทีแล้วนะเนี่ย
ก็วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
บอกพ่อง
เฮ้ย ทำไมคุณเป็นอย่างนี้ ฉันกลัวเธอจะทำไป นะ
เร็วในนี้นาทีเดียว
พี่ มา
อะไร
ก็คนละคลิปเลย
อะไรอ่ะ
เขายังไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ
มีเตรียมอะไรแหละดูสภาพสิ
เตรียมส้นตีนผมมา
อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรา
ตากล้องมีหา
จะมา รีวิวดินญี่ปุ่นกัน อันนี้เราทำเองนะ
เอ้ยใครว่าให้พี่อ่ะสวยจังเลย
นี่สีว่าไทยนี่แปดว่าไทย ค่ะแล้วเลยอ่ะ ไปไกลๆตีน
สวย
ค่ะดินญี่ปุ่นนี้นะคะเรา
พี่น้องคู่นี้ชอบคู่จิ้นกันน่ะ
ทำเอง
น่าทะเลาะกันอย่าทะ
ก็คือใช้
พี่ตังค์100ใครอ่ะขอละ
ไอ้เคียขี้ขโมย
ไปแล้วนะ ไปซื้อขนมดีกว่า
มึงเอาไปสัก200เลยป่ะ
ได้เหรอ
อืม
เย้ ได้ตังค์แล้วไปซื้อสกุชชี่
เดี๋ยวค่อยเอามาคืนสิ้นเดือนนะ
ได้ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์ไปดีกว่าไปดีกว่า
ค่ะโดยการ
เอาอะไรไหมเดี๋ยวหนูซื้อให้
โอ๊ย เขียนสี
อีกแล้ว
คู่นี้เขาจะทะเลาะกันนะ
ไปก็ได้ไปดีกว่า
กระทืบแม่งเลย น่าเบื่อ
ค่ะและวิธีการทำไปมัน
ดูแล้วทำไม
วิธีการทำนะคะเราจะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะตวงในปริมาณที่พอ
พี่ มีคนส่งมาให้ มีคนส่ง
ดูจับตาดูจับตาดูจับตา
Action
แบบนี้เจ็บจริง
action action แล้วคู่น้องคู่นี้
แม่มีคนส่งมาให้มันจะอะไรกันนักกันหนา
ใส่อีกสิ
เจ็บ ไปแล้ว
เอาไป300
ไอ้นี่ก็ขโมย
คืนสิ้นเดือน เดี๋ยวมันรู้
โอ๊ยกระปุกก็แคะยาก
<laughs> เฮ้ยทำไมพี่เราคู่นี้หา
ค่ะ ค่ะก็
เอากูก็อยู่ในสมาธิดิ
นี่เราใช้แป้งข้าวเหนียวกา POA แล้วก็ใช้สีผสมอาหารนะคะ ก่อนอื่นนี่เราชอบสีนี้
โอ้ยเสื่อมเลยไอ้เหี้ย กูเมื่อกี้
เรียกความสนใจเหรอ
เป็นความน่าสนใจค่ะอันนี้
เจ็บจริง
สีพีชค่ะ แค่นี้นะคะบ๊ายบาย
ตื้อตื้อตื้อ
เฮ้ยคนเราทำรับคุณสามว่า